อี พี แปด บัวชมพูจะมาพักกับเราสักระยะนะครับน้องเพลงทำไมต้องบอกน้องเพลงด้วยล่ะน้องเพลงไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะเพลงฝืนยิ้มแล้วก็หัวเราะให้ดูสดใสร่าเริงราวกับว่าชีวิตไม่เคยเจอเรื่องเลวร้ายมาก่อนช่างเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้คนรอบข้างยิ้มตามไปด้วย แต่ว่าก็มีบางคนเห็นรอยยิ้มแบบนี้แล้วกลับรู้สึกบาดหูบาดตาไม่ชอบใจนักต้องขอโทษที่มารบกวนทุกคนด้วยนะคะบัวชมพูพูดแล้วยื่นมือไปเกาะแขนจิรายุแสดงท่าทีสนิทสนม บัวเพลียจังเลยค่ะน็อตถึงเธอจะรู้ว่าเขามีภรรยาแล้วแต่เธอก็อยากจะแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงในหัวใจเขามาก่อน ขึ้นไปพักผ่อนก่อนดีไหมชายหนุ่มถาม ประเดี๋ยวป้าอ่อนยกข้าวต้มขึ้นไปให้ที่ห้องบัวก็แล้วกันนะเกรงใจทุกคนมากๆเลยค่ะขอเป็นข้าวต้มปลานะคะกินอะไรไม่ได้เลยได้ค่ะได้ป้าเตรียมไว้แล้วขอบคุณค่ะเอิบแล้วห้องพักของบัวอยู่ห้องไหนเหรอป้าอ่อนทำหน้าเหลอหลาทำไมต้องถามแบบนี้ด้วยห้องทางปีกขวาค่ะ ห้องนั้นเอง ห้องนั้นก็สวยดีนะคะบัวก็เคยพักห้องนั้นมาก่อนเพลงเข้าใจทันทีว่าทำไมบัวชมพูต้องพูดแบบนี้เธอคงอยากจะแสดงให้เห็นว่าเธอเคยมาพักที่นี่มาก่อนหน้าหญิงสาวอยู่แล้วขึ้นไปพักผ่อนก่อนดีกว่าจิรายุเป็นห่วงสุขภาพของบัวชมพู ถ้าจะเอาอะไรก็วกกริ่งเรียกให้ป้าอ่อนมาจัดการให้ เดี๋ยวผมต้องจัดการเรื่องงานอีกนี่ถ้าไม่มีน้องเพลงช่วยต้องลำบากแน่ๆเรื่องเล็กน้อยค่ะไหนๆเราสองคนก็เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วเพลงจงใจเน้นคำว่าสามีภรรยาให้ผู้หญิงอีกคนได้ยินชัดๆจะได้ไม่คิดปีนต้นงิ้ว น่ารักที่สุดแบบนี้ผมรักแย่เลยจิรายุเผลอตัวเข้าไปจุ๊บแก้มภรรยาทั้งๆที่มีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย บัวชมพูเห็นท่าทีสนิทสนมและสายตาหวานซึ้งที่ทั้งสองมองกันแล้วก็เข้าใจได้ในทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนพิเศษของจิรายุมากๆแม้แต่เธอก็ยังไม่ได้รับสายตาเช่นนี้มาก่อน เธอจึงแกล้งทำเป็นเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกจิรายุเห็นดังนั้นก็ร้อนรนเอ่ยถามอย่างห่วงใย เจ็บหัวใจหรือกินยาไหม ไม่เป็นอะไรบัวแค่แน่นหน้าอกอยากพักผ่อนช่วยพยุงไปที่ห้องพักหน่อยได้ได้จิรายุพูดแล้วก็ประคองบัวชมพูลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางทนุถนอมดูเหมือนคู่รักมากกว่าอดีตคนรักเพลงมองเขาทั้งคู่แอบรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนเกินทั้งที่คิดถึงเขามากแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี วันนี้เป็นวันหยุดเธอไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทแต่ไม่รู้จะไปไหนจึงเดินไปที่ห้องอ่านหนังสือและนั่งลงที่เก้าอี้ด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวหลังจากจิรายุดูแลบัวชมพูเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินตามหาเพลงและรู้จักคนรับใช้ว่าหญิงสาวอยู่ที่ห้องหนังสือมาหลบอยู่นี่เอง ไม่ได้หลบค่ะแค่อยากอ่านหนังสือเงียบๆเพลงก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือไม่เงยหน้ามองเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไงผมเสียใจแย่ชายหนุ่มหัวเราะฮือๆในลำคอเก่งเนอะอ่านหนังสือกลับหัวก็ได้เพลงรีบพลิกหนังสือตัวเองอย่างว่องไวแล้วพูดเสียงดังกลบเกลื่อนความอายไปว่า เพลงเพิ่งจะหยิบมันลงมายังไม่ได้อ่านเสียหน่อยนี่ยังคิดมากเรื่องพี่กับคุณบัวอยู่ใช่ไหมเปล่าเพลงเสียงสูงไม่มองหน้าสามีตัวเองถึงแม้ภรรยาจะบอกว่าไม่คิดมากแต่เขาก็ไม่อยากให้เธอไม่สบายใจจึงเล่าให้เธอฟังว่าบัวเขามีปัญหาในชีวิตนิดหน่อยไม่มีที่พักพี่ก็เลยให้เขามาพักอยู่ที่นี่ไปก่อน ให้สุขภาพบัวดีขึ้นอีกหน่อยแล้วค่อยว่ากันจิรายุไม่อยากพูดเรื่องเจ็บป่วยของบัวชมพูเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลเหมือนเธอเองก็มีเรื่องลำบากใจที่ไม่สามารถพูดได้ได้ค่ะได้อะไรครับจิรายุตื่นจากภวังค์เธอแอบค้อนเขาเข้าให้ในหัวสมองของเขาคงมีแต่เรื่องบัวชมพูเท่านั้นคงลืมไปแล้วว่ามีภรรยานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ว่าคนรักในอดีตจะกลับมาทวงตำแหน่งคืนหรือเปล่า เธอเองไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบตบตีแย่งชิงผู้ชายกับใครถ้าจะต้องให้ทำเรื่องอย่างนั้นเธอจะเป็นฝ่ายเดินออกไปด้วยตัวเองประเดี๋ยวแม่บ้านก็เข้ามาตามให้ไปดูคุณบัวชมพูคุณท่านคะคุณบัวเธอเรียกหา ครับจิรายุมองไปที่เพลงอย่างเกรงใจเพลงถอนหายใจแล้วเอ่ยปากบอกเขาไปดูคุณบัวเถอะค่ะไม่ต้องห่วงเพลงเธอยิ้มบางๆพยายามฝืนเป็นภรรยาที่ใจกว้างเชื่อใจสามีว่าจะไม่นอกใจเขาน่าเสียไปเล็กน้อยแต่จะทำอย่างไรได้ตอนนี้บัวชมพูเป็นโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษาร่างกายอ่อนแอมาก ถ้าเกิดเขาไม่ดูแลไม่ดีแล้วเธอเกิดตายขึ้นมาเขาจะรู้สึกผิดไปชั่วชีวิตเขาจึงจำเป็นต้องไปดูแลบัวชมพูก่อนดูเหมือนว่าบัวชมพูต้องการความช่วยเหลือจริงๆกลับมาอยู่บ้านหลายวันแล้วจิรายุต้องอยู่ดูแลบัวชมพูแทบจะไม่ได้ออกจากห้องของเธอด้วยซ้ำจิรายุกับเพลงอยู่บ้านเดียวกันแต่เจอหน้ากันน้อยครั้งมากแม้กระทั่งเวลารับประทานอาหารเขาก็อยู่เป็นเพื่อนบัวชมพู เพลงน้อยใจอยู่บ้างแต่เธอก็ไม่อยากทำตัวเป็นคนใจแคบหลายวันต่อมาบัวชมพูอาการดีขึ้นมากจึงลงจากห้องมาร่วมรับประทานอาหารกับทุกคนในบ้านได้ จิรายุต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินของคนป่วยจึงถามนู้นถามนี่กลัวว่าหญิงสาวจะกินข้าวไม่ได้เพลงเห็นสามีตัวเองเอาอกเอาใจผู้หญิงคนอื่นมากกว่าตนก็รู้สึกทนไม่ไหวจึงลุกขึ้นจิรายุรีบทักขึ้นว่า อ้าวเพลงอิ่มแล้วเหรอค่ะอิ่มแล้วเพลงขอตัวนะคะเชิญพี่สองคนตามสบาย เพลงกระแทกเสียงแล้วเดินขึ้นห้องเดี๋ยวสิเพลงโกรธอะไรพี่หรือเปล่าจิรายุลุกขึ้นยืนก้าวเท้าจะเดินตามภรรยาไปแต่ก็ได้ยินเสียงเหมือนของหล่น จึงรีบหันไปมองและพบว่าบัวชมพูทำแก้วน้ำตกเป็นอะไรหรือเปล่าบัวเขาสาวเท้ากลับมาหาอย่างรวดเร็วเปล่าค่ะแค่หน้ามืดนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นผมไปส่งบัวที่ห้องดีกว่านะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวให้ป้าอ่อนไปส่งก็ได้บัวชมพูปฏิเสธและลุกขึ้นยืนแต่เธอก็หน้ามืดทำท่าจะเป็นลมจิรายุเห็นท่าไม่ดีจึงอุ้มบัวชมพูขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับที่เพลงเดินกลับเข้ามาเพราะลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ห้องนั่งเล่น เธอเห็นจิรายุอุ้มเพลงขวัญอยู่ก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจจิรายุมีสีหน้าอึดอัดแล้วรีบพูดขึ้นบัวเป็นลมผมจะพาไปส่งที่ห้องก่อนค่ะเออเพลงจะบอกว่าป้าอ่อนให้ตามขึ้นไปดูนะคะเผื่อจะช่วยชงยาหอมให้ค่ะขอบใจน้องเพลงมากจิรายุพูดแล้วก็รีบอุ้มบัวชมพูกลับไปที่ห้องของเธอ เพลงเดินมาหยิบโทรศัพท์แล้วคิดถึงแม่ต่อให้เธอไม่เหลือใครบนโลกนี้อย่างน้อยก็ยังมีแม่คอยห่วงเธอจิรายุต้องคอยดูแลบัวชมพูทำให้เขาไม่มีเวลาปรับความเข้าใจกับเพลงมากนักจนกระทั่งสิริมาโทรศัพท์เข้ามาสวัสดีครับพี่เออสิริมากระแทกเสียงใส่ทั้งที่อีกฝ่ายยังพูดไม่จบประโยคดีนัก ทำไมทำเสียงอย่างนี้ล่ะครับอ้าวจะให้ทำเสียงยังไงล่ะฉันแค่จะมาบอกว่าฉันจะเข้าไปรับลูกสาวคืนแล้วนะนี่ใกล้จะถึงแล้วด้วยอะไรนะครับแล้วไม่เห็นน้องเพลงบอกผมเลยทำไมพี่ต้องมารับเพลงกลับเพลงแต่งงานกับผมแล้วนะครับ แกน่ะทำอะไรเอาไว้หลายยายเพลงเขาถึงโทรมาบอกให้ฉันไปรับกลับบ้าน ช่วงนี้ผมยุ่งจริงๆครับพี่แต่ผมไม่ได้รังแกน้องเพลงเลยนะครับไม่ได้รังแกแล้วทำไมเสียงที่เพลงคุยโทรศัพท์กับฉันไม่ดีเลย พี่อุตส่าห์ฝากลูกสาวไว้กับนายให้ดูแล คือว่าช่วงนี้บัวชมพูมาอยู่ที่นี่ด้วยครับแล้วยังไงคือบัวมีปัญหาผมก็เลยต้องคอยช่วยเขา อ๋อก็เลยต้องทำตัวเป็นพ่อระคอยดูแลผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาสินะโทษพี่ครับอย่าพูดแบบนั้นสิผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะจะคนแบบไหนล่ะฉันเห็นนายเป็นอย่างนี้มาตั้งกี่ปีกี่ชาติ แล้วใครเดือดร้อนก็ช่วยไปหมด จะทำอะไรมันก็ต้องมีขอบเขตกันบ้างไม่ใช่เอะอาจจะช่วยก็ช่วย แล้วลองคิดดูว่าผู้หญิงคนไหนเขาจะทนได้เห็นสามีตนเองให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเมียตัวเอง ผมไม่เข้าใจพี่ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหม นายนี่มันเป็นเศรษฐีได้ยังไงเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนมีเงินเป็นสิบล้านหนึ่งร้อยล้านบาทแต่มาโง่กับเรื่องง่ายๆแค่นี้ เพราะผมไม่รู้จะทำยังไงนี่ครับนายเป็นผู้ชายบัวเป็นผู้หญิงช่วยยังไงก็อย่าให้มันสนิทกันมากนะไม่รู้แหละฉันกำลังขับรถเข้าไปฉันจะไปรับลูกสาวกลับแล้วปลายทางตัดสายไปแล้วจิรายุยกมือกุมขมับอย่างเคร่งเครียดเขาจะทำยังไงได้ทิ้งบัวชมพูที่เวลานี้ไม่มีใครแถมยังป่วยหนักอีก เขาเดินไปหาเพลงที่ห้องนอนเพลงผมขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจให้เพลงต้องรู้สึกแย่แบบนี้เพลงก็ไม่อยากรู้สึกแย่ค่ะเข้าใจว่าเวลานี้พี่บัวต้องการพี่น็อตมากที่สุดแต่เพลงก็ทำใจเห็นพี่น็อตสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแม่คงมาถึงแล้ว นี่จัดกระเป๋ารอแล้วเหรอจิรายุถามอย่างปวดใจเมื่อเห็นหญิงสาวกำลังจัดเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าใบใหญ่นี่เธออยากไปจากเขาถึงขนาดนี้ ก็บอกแล้วไงคะว่าเพลงให้แม่ให้มารับหญิงสาวลุกขึ้นยืนเดินผ่านหน้าเขาไปอย่างไม่ใยดีแม้ว่าในใจจะรู้สึกเจ็บปวดมากก็ตาม เพลงก้าวเดินออกมาไม่กี่ก้าวร่างเล็กก็ถูกรวบกอดจากด้านหลังชายหนุ่มกอดเธอไว้แนบแน่นในวงแขนกอดกระชับรั้งเธอไว้ไม่ยอมปล่อยฝังใบหน้ากับเส้นผมหอมกรุ่นพี่น็อตปล่อยเพลงนะคะเพลงตกใจพยายามขยับตัวดิ้นรนไปมาแต่เขากลับกอดเธอแน่นขึ้น พี่น็อตอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวแม่เพลงจะมาถึงแล้วเพลงต้องไปเก็บกระเป๋า ไม่ผมไม่ปล่อยผมไม่อยากสูญเสียเพลงไปปล่อยค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเห็นแล้วไงเพลงเป็นเมียพี่เพลงคือคนเดียวที่พี่รักคนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างคนเดียวที่ผมแคร์ที่สุดก็คือเพลงเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงปวดร้าวอย่างน่าสงสารกลัวว่าจะเสียคนรักไปจริงๆไอ้น็อตเอ็งทำอะไรลูกสาวฉันเสียงสิริมาดังขึ้นแล้วชี้นิ้วมาที่สองหนุ่มสาวแต่จิรายุก็ไม่ยอมปล่อยเพลงอายจนหน้าแดงไปหมดไม่ผมไม่ปล่อยน้องเพลงเด็ดขาดใครจะมาพรากเมียไปจากผมไม่ได้ไอ้น็อตแกบ้าไปแล้วหรือไงแกทำให้ลูกสาวฉันเสียใจ ฉันจะมาเอาตัวลูกสาวคืนแกก็เอาเวลาไปอยู่กับยายบัวชมพูนั่นเถอะ ผมไม่ได้คิดอะไรกับบัวเธอเป็นแค่เพื่อนผมตอนนี้เธอป่วยเป็นโรคหัวใจระยะสุดท้ายและร่างกายอ่อนแอมากผมจำเป็นต้องดูแลเธออะไรนะบัวกำลังจะตายเหรอสิริมาตะโกนขึ้นอย่างตกใจพอๆกับเพลงที่นิ่งอึ้งไปความน้อยใจและหึงหวงสามีสลายไปจนสิ้นครับ เธอไม่มีที่พึ่งบัวมีปัญหาชีวิตคู่อยู่แล้วร่างกายก็อ่อนแอมากผมไม่อาจทนเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาจึงต้องดูแลให้เธอแข็งแรงขึ้นมากกว่านี้อย่าให้ผมต้องทำบาปทำกรรมเลยนะคราวนี้เพลงรู้สึกเห็นใจเขาที่แท้ต้องดูแลคนใกล้ตายแถมยังถูกผัวทิ้งอ้าว เป็นแบบนี้ไปเสียได้สิริมายักไหล่สองแม่ลูกมองหน้ากัน คราวนี้น้องเพลงเข้าใจพี่หรือยังครับจิรายุยอมปล่อยตัวภรรยาออกจากอ้อมแขนเพลงถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วยังไม่ทันจะเอ่ยอะไรจู่ๆเธอก็หน้ามืดขึ้นมาเพลงจิรายุตกใจรีบประคองภรรยาไว้ ยายเพลงเป็นอะไรยายเพลงตอบแม่สิลูกหนูเวียนหัวคลื่นไส้แปลกๆมาสองสามวันแล้วค่ะ